ฮัจญ์การเดินทางกลับบ้าน ทุกปีชาวมุสลิมนับล้านเตรียมหัวใจของพวกเขาเพื่อเป้าหมายเดียว กลับสู่บ้านของพระเจ้า นั่นคือฮัจญ์การแสวงบุญอันศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางแห่งศรัทธาความรัก และการมอบตนการเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริง กะบะห์ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางนครมัก ไม่ใช่อาคารธรรมดา แต่มันคือบ้านหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อการนมัสการโดยอาดัม และต่อมาได้ถูกสร้างใหม่โดยอิบราฮิมและบุตรของเขา อิสมาอีล ความศรัทธาของพวกเขาเป็นของจริง ถึงกับที่อิบราฮิมยอมที่จะสังเวยลูกชายที่เขารักเพื่อพระเจ้า แต่เมื่อพระเจ้าเห็นถึงความจริงใจของเขาก็ได้เปลี่ยนลูกชายเป็นแกะตัวหนึ่ง ทุกวันนี้ชาวมุสลิมระลึกถึงช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่นั้น ด้วยการเชือดสัตว์พลี เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความไว้วางใจในแผนการของพระเจ้า ฮัจญ์ยังเป็นการยกย่องศรัทธาของมารดาคนหนึ่ง ฮายัน นางถูกปล่อยให้อยู่ในทะเลทรายอันแห้งแล้งกับลูกน้อยของนาง อิสมาอีล นางวิ่งหาน้ำอย่างสิ้นหวัง วิ่งไปมาระหว่างเนินเขาซอฟาและมารวา7 ครั้ง พระเจ้าตอบรับคำวิงวอนของนางด้วยแหล่งน้ำซัมซัม น้ำพุที่ยังคงไหลอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้แสวงบุญทุกคนจะเดินตามรอยของนางระลึกถึงความกล้าหาญและความไว้วางใจของเธอ ที่อาราฟาตผู้แสวงบุญรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ณ ที่นั่นสถานะและตำแหน่งทั้งหมดหมดความหมาย ทุกคนแต่งกายด้วยผ้าสีขาวเรียบง่าย ยืนเคียงข้างกันเป็นล้านๆ คนวิงวอนขอความเมตตา ที่ราบแห่งนี้คือสถานที่ที่โองการสุดท้ายของอัลกุรอานได้ถูกประทาน และที่นี่เองหัวใจของทุกคนก็หันกลับไปยังพระเจ้าโดยสมบูรณ์ ในทุกย่างก้าวรอบกะบะทุกหยดน้ำตาทุกเสียงกระซิบ ในการอธิษฐาน ผู้แสวงบุญกล่าวว่า ลับไบกันอุมมะลับไบ ข้าพระองค์มาแล้วโอ้พระเจ้า ข้าพระองค์มาแล้วฮัจญ์ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรม แต่มันคือการประกาศว่าพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา ฮัจญ์คือการกลับไปหาพระองค์ ผู้ทรงสร้างเราทรงชี้ทางแก่เราและรอรับเรากลับไป